วิธีทำผักดองสามรส แกล้มของทอดอร่อยสุดๆเลยค่ะ ดอกเกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาล น้ำส้มสายชู เกลือ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ ยกขึ้นตั้งไฟใช้ไฟอ่อน คนให้น้ำตาลละลาย พอเดือดชิมสามรส เปรี้ยวเค็มหวาน ปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แตงที่ดองให้ใช้แตงไทยอ่อนนะคะ จะอร่อยกว่าแตงกวา ไม่ต้องเอาไส้ออก หอมแดง พริกจินดา แครอท หั่นผักตามชอบเลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน ตักใส่โหล หั่นพริกใส่ตามชอบ เทน้ำดองใส่ลงไป คนให้ทั่ว ทิ้งไว้สิบนาที คนข้างล่างกลับขึ้นข้างบน ปิดฝาเข้าตู้เย็นหนึ่งคืน ครบหนึ่งคืนก็ทานได้ ผักกรอบอร่อยมาก ทานกับของทอด หรือเป็นน้ำจิ้มอาจาดก็ได้นะคะ